เตอเตอเดอเดอ
What?
ฮัลโหลสวัสดีครับผมฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล
<laughs> ดีพี่อะไรวะ ตะโกนหาพ่อไอ้สัส ดีส้นตีนเลย ดูดม้าก่อนมาเล่นเกมไอ้เหี้ย แมปเปิดแรงกู
ให้ได้เลย
ฮะ อะไรอะให้ได้เลยมึงจะเป็นราชาโจรสลัดเหรอ
ผมรู้นะพวกนายคนไทยอ่ะ
เฮ้ยรู้มากเลยเปล่า
อย่ามาหลอกกันนะ
เออนี่บนอะไรนักหนาวะ
แล้วกูอะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเอาเออ
Spike down A. Spike down mid.
Train harder.
I am the hunter.
Nice.
โอ้ nice.
Can someone get this?
เฮ้ยนายรู้เปล่าว่าเสกเหมือนคนไทยอ่ะ
ไม่ได้คุยกับมึง
Eyes on target.
น้ำคุยอะไรอ่ะ ขอให้ชนะนะเกมนะ
เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรนะ
อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเห็นมึงโยน หกตาเนี่ยมึงโยนตลอด
ยิงให้ไกลเถอะยิงให้ไกลกูเถอะ ก่อนที่กูจะตาม เออยิงให้ไกลกูเถอะ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวรู้
Let's win and get out of here.
ดูลิสหรืออินิเชเตอร์
ไม่อ่ะ เก่ง
อีเหี้ยสิบคิวเก่งนะมึง
เฮ้ยแต่มึงเพิ่งได้5 คิวนะ
เออเหี้ย4 คิว
เหี้ยกูวิ่งวิ่งตายเนี่ยเหี้ยกูยังเจอคิวเท่ามึงเลย
อะไรวะเนี่ย
โง่เล่นโง่ไอ้เหี้ย
โง่ไอ้ลูกไก่มึงอะลูกไก่ของทีมลูกเด็กควาย
เล่นตายโง่
Take flight.
For you.
Enemy.
One enemy remaining.
Your duty is not
โง่
Bro.
ยืนอะไรของมึง
Nice, nice.
โง่ stupid stupid สวะ
เออเออ
5 คิว ไอ้เหี้ยเอ้ยตาเดียวเก็บไป3คนโง่ โง่ อะ stupid สวะลือ You know?
รู้ป่าวว่าห้ามากกว่าสี่
แล้วใครสี่วะ อ๋อ กูเองหมาสี่แม่มึง นี่ เอาไปวันแถบเหมือนพ่อมึงอะ
ได้ยังแค่โคตรโหดเลยครับพี่
We get a pick, we move in.
แล้วรู้ เปล่าว่า 8มากกว่า6 อะ
Got it?
ไอ้ลูกไก่ในกำมือ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
มึงอะมันลูกไก่ในกำมือกูเนี่ยแหละ
มาด้วยกันกับมันเนี่ย
เหี้ยสุดยอด
เฮียตั้งชื่อคิดเลยเนาะ
รอดู จบเกม
ยิงให้ได้ตอนนี้ดีกว่า ไม่ดูจบเกมหรอก กูขิงมึงตอนเนี้ย ยิงให้นำกูดิ
เอาว่ากันจบเกมโง่
ยิงให้นำกูดิ ทำได้เปล่า ทำได้เปล่า หรือว่าไม่ได้
โง่
ไอ้โง่ เอ้ยได้คิวแล้วหนึ่ง
Nice nice
10มากกว่า3อะนะ สกอร์มันค่อยๆห่างขึ้นเรื่อยๆ เหมือน แรงเหงือกกูอะ
We are strong because we are together.
อะไรครับเนี่ย
Don't forget that.
ไอ้โง่
<laughs> คนโง่ อะไรอะ จากที่2ไม่เหรอ ตอนนี้ที่4อุ้ยลืม คนโง่นะหมออันดับมันนั่นแหละ ดีนะเสกเขาเป็นผู้หญิงอะ
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ผู้หญิงเหี้ยแล้วเมื่อกี้กดไมค์มาผู้ชายโง่ใช่ไหม
เอ้า มึงรู้ดิ
Together!
เหี้ย
ก็รู้ดิ
ไอ้เหี้ย
รู้แล้วเชื่อหาพ่อมึงเหรอ
แล้วเจอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขยะนี่หว่ามึงอะ
อ้าวลุง
ไอ้โง่
อะไรเนี่ยเป็นที่อะไร
โอ้ยโอ้ยหัวแตก
Reloading.
Last player standing.
I've got your trail.
Oh sorry my bad.
We cannot keep our goods after this.
กูบอกแล้วเสก เขาเป็นผู้หญิง
Spend all.
โง่
I can drop.
โอ้ย แล้วกูว่ามันก็คือคนไทยด้วย เผื่อๆมันคือเมียมึง
Bro, I can drop somewhere.
Need a drop. Thanks.
เฮ้ยไอโซว่าเพื่อนรัก ช่วยยิงสแกนให้หน่อยได้ป่าวะ ไอเพื่อน
โง่
นี่มึงก็คือไอ้ที่ฆ่ากูนี่
ว้าว
หว่า
Wall raised.
มึงทำทำไมน่ะ กลัวจะไม่ได้แรงสินะ ไปถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน พี่ชั่วโมงหมดซื้อบัตรให้หน่อยครับ10 บาทชั่วโมงหนึ่งพี่
เดี๋ยว
อุ้ยลืมปิดไมค์
เดี๋ยวขอเงียบกัน
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวนำแล้วเดี๋ยวค่อยปากดีสักครู่
ตั้งใจ เรามาสามัคคีกันเปล่า
รอนำมึงก่อนเดี๋ยวกูจะด่ามึงใหม่
โอ้ยมึงไม่ได้หรอกมึงมาขี้ข้า
Barrier created.
กูจะบอกให้นะ สแกนมึงยังต้องมานั่งยิงให้กูเลย
เอาพี่
เฮ้ย กูยังเล่นไปพูดไปได้เลยมึงมีปัญญาไง
Satisfied.
One enemy remaining.
เจ็บแปด
เนี่ยไอ้เหี้ยมันยิงทีละ2ตัว3ตัวเงี้ยมึงจะนำยังไงวะ มึงก็ตายเอาตายเอาอย่างนั้นนะ ตะกอตายเปล่านำอ่ะ
Today, don't worry. There are other ways to be useful.
ตายไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย อ่อนหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยลิ้นพันแล้วพูดอะไรเพื่อน ไอ้เงาะ
One enemy remaining.
มันอยู่ขวา เหี้ยกูบอกมันอยู่ขวา
ไอ้สัส
หันอยู่นั่นน่ะซ้ายน่ะ เรียนหนังสือไหม
ยุ่ง
กำลังจะอยู่เพื่อนมงกัน
แต่ก็ไม่ให้แรงหรอก
Can someone get this?
มึงไงมันลูกไก่ในกำมือ โดนเด็กร้านเกมด่า
สไปร์ครับ
Spike down mid.
กระจอกสองตาได้แล้ว
ด่าตัวเองเหมือนด่าตัวมึงเอง
มาด้วยกันบอก
Wall raised.
บอกแล้วอย่าปากดีแต่พูดมีพระคุณรู้เปล่า
โอ้โห
เสผมรู้นายเป็นคนไทยนายมามันนั่นแหละ
กูมาคนเดียว
เห็นเพื่อนด่าไม่ช่วยเพื่อนนะเห็นเพื่อนโดนด่า แต่มันเป็นลูกไก่กับมือจริงมันโง่ แต่ผมแบบน่าจะนายเล่นดีนะนายหิวให้เพื่อน นั้นโง่กดมา
กดมาคนเดียว
อะ กดมาคนเดียวเฮียอะไรกูรู้มึงเพื่อนกัน เพื่อนมึงนั่งขำอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่อะ
เอ้าไม่ใช่ก็เรื่องของมึงดิ
โง่อีกแล้ว
อะ What
ไอ้เหี้ยภาพย้อนมาวะ
Flawless.
เก่งเกิน
เนี่ยเริ่มชมละ
For you.
พอเริ่มพอรู้
Look your
พอรู้ว่าแบบตามไม่ทันก็เริ่มชมละเหี้ยมึงก็แค่ขี้ข้าให้กูแบกแค่นั้นแหละ เด็กแบกอะเด็กร้านเกมอะใช่ปะ เลิกเล่นเกมเถอะไปทำงานเถอะไอ้แก เหี้ย เท่ามากโอ้โห สมองสายตาไม่รับรู้นะรู้ ไปเถอะ เป็นภาระเด็กๆเขาเลยว่ะเกมมันของเด็ก เหี้ย ผู้ใหญ่อย่างมึงอะอย่าเล่น โง่
กระจอกไม่อยากให้บอกทีแล้วเธอ เอาดิ
Nice.
นี่เท่หน่อยเอาดีนี่
I was not meant for this climate.
ลูกไก่
Let's go.
โง่